สบายดีไหม
ก็ดี เธอล่ะ
ก็ดีนะ แล้วตอนนี้เป็นไงอะยังนอนดึกเหมือนเดิมปะ
ก็มีบ้างเวลาคิดถึงแต่ก็พยายามนอนให้มันเร็วละ
แล้ว
เธอยังเที่ยวอยู่ปะ
ก็เหมือนเดิมใช้ชีวิตเหมือนเดิมหนักกว่าเดิมด้วย
ดูแลตัวเองด้วยล่ะ
แล้วเขาดูแลดีปะล่ะ
ยังไม่ได้มีใคร
แล้ว
ทำไม
ที่ลง story ด้วยกันอะใครอะ
เพื่อน
อ๋อเหรอ
แล้วเธออะ
ก็เรื่อยๆอะ
มีคนไหนยัง
ยังมีไม่เป็นตัวเป็นตนอะ
ถ้าวันถ้าไม่มีแล้วก็อยากกลับมาคุยก็บอกนะ
จะขอคืนดีเหรอ
ไม่รู้
เราจะดื้อเหมือนเดิมปะ
แล้วจะดุปะล่ะ
เอ้าก็เธอดื้อเราก็ต้องดุดิก็เลยถามไงว่ายังดื้อเหมือนเดิมหรือเปล่า
ก็ดื้อแหละไม่มีคนดุ
ใครจะไปดุไหวอะนอกจากเราอะทำงานเยอะอะช่วงนี้เราก็เลย manage เวลาไม่ดีอะขอโทษได้ปะ
แล้วจะบอกทำไมว่าจะกลับกี่โมงแล้วกลับไม่ตรงเวลา
ก็เราทำงานนี่มันไม่เรากำหนดเวลาไม่ได้อะเธอก็ต้องไปโทษเจ้านายเรา
กำหนดได้ถ้าไม่รู้ถ้าไม่รู้ก็อย่ามาพูดสิว่าจะกลับเวลานี้เวลานี้อ่ะ
เธอก็ไปโทษเจ้านายเราดิถ้าเราไม่ทำงานแล้วใครจะเลี้ยงเธอล่ะ
มันไม่ใช่เรื่องของเรา เราเลี้ยงตัวเองได้เราโตแล้ว
เราไม่ทำงานแล้วเธอจะเอาตังค์ที่ไหนใช้อ่ะ
เรามี
เธอเธอให้เราจ่ายตลอดอ่ะ
เราจ่ายตลอด เธออ้างตลอด
แล้วเอางี้หลังจากนี้เราลาออกแล้วเธอเลี้ยงเราไหม
ได้
จริงหรือเปล่า
อืม
งั้นพรุ่งนี้เราไม่ไปทำงานนะ
เอออยู่บ้านไปเลย
งั้นตอนนี้ก็ดีกันก่อนโอเคเร็วดิ
อืม
จะดีไม่ดี
ไม่
จะดีไม่ดี
ไม่
จะดีไม่ดี
<laughs>
หมดเวลาลดมาก
เมื่อวานทำไมโทรไปไม่รับอ่ะ
ติดงานอยู่
ติดงานอยู่กับใครอ่ะ
อยู่กับเพื่อน
เพื่อนอะไร
เพื่อนสมัยมหาลัย
เราทำไมรับสายไม่ได้อะ
ก็มันคุยธุระกันอยู่มันรับไม่ได้
ถ้าไม่มีอะไรมันก็ต้องรับได้แล้วปะ
มันไม่ได้มีอะไรต้องเชื่อใจบ้าออกไปข้างนอกอ่ะ
ไม่มี
คือคบกันมาตั้งนานจะไปทำอย่างนั้นทำไม
ก็เพราะว่าคบกันมาตั้งนานไงก็ไม่ควรจะมีความลับต่อกันปะวะ
ก็ไม่ได้มีความลับก็รีบกลับบ้าน
นี่กลับบ้านอะไรแกกว่าแกจะกลับตั้งเที่ยงคืนอะเรานั่งรออยู่อะทำไมเราจะไม่รู้ว่าแกกลับเลย
ก็มัน ก็มันคุยยาวอ่ะให้ทำไงอ่ะ
ฮะ
ก็นานๆทีเจอเพื่อนอ่ะ
ยาวมากปะ
ก็นานๆทีเจอจะมาชวนทะเลาะทำไมเนี่ย
ยาวมากไหม ก็ถามอะก็ตอบดิว่ายาวมากปะ
ทำงานก็เหนื่อยอยู่แล้ว ก็ก็คุยเรื่อยๆอ่ะทำไมอ่ะผมแล้วก็กลับบ้านปะ
ก็แปลว่าเราไม่ได้สำคัญแล้วใช่ปะ
นานๆทีจะไปเจอเพื่อน
แล้วถ้าเราทำแบบเธอบ้างอะเราทำแบบเธอบ้างอะเธอจะโอเคปะ
เราจะทำกลับทำไมเราจะประชดทำไม
เอ้า ก็มันไม่มีอะไรไม่ใช่หรอถ้าเราทำกลับเธอจะกลัวอะไรอะ
เราจะทำทำไมล่ะ
ไม่ชอบ
เนี่ยคือประชด
ไม่ชอบ
ก็บอกสิไม่ชอบ
ก็จะทำให้รู้ไงว่ามันต้องรู้สึกยังไง
อันนี้ประชดไม่ชอบเหมือนกัน จะทำเลยก็ทำเลยแล้วแต่
ก็เธอไม่ได้แคร์เราแล้วไง
มันไม่ได้ไม่แคร์
ไม่ชอบ
น้องขอโทษ
เลิกคบได้ป่ะเพื่อนคนนั้นอะเราไม่ชอบหน้ามัน
ไม่เอา ไม่เอาขอโทษขอโทษขอโทษ
หมดเวลา
ขอโทษนะ
เออ
ไม่เมื่อกี้เขาคอมเมนต์บอกว่าอะไรนะพี่ปัดเป็นมือที่สาม อะไรวะ